เป็นสาธุทธบ,บริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนนี้หกก็มาคุยกันเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อให้พ้นจากบาปเป็นเพื่อพ้นจากนรกต่อไปขอย้ำไว้ในตอนตอน้นว่าการปฏิบัติตนในพ้นจากนรกนั้นคำว่านรกก็หมายถึงนรกด้วยเปรตด้วยสุรกายด้วยสตรีฉานด้วย การปฏิบัติพ้นกันมาจะว่าปฏิบัติพ้นกันทุกชาติไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวถ้าจําเป็นจะต้องเกิดอีกกี่ชาติก็าตามไม่เกิดในอบายภูมิสีแน่ก็ต้องปฏิบัติตามหลักสูตรของพระพุทธเจ้าที่มาในพระไตรปิฎกพ็ะธรมาเองบวชจากพระไตรปิฎก มีความเลื่อมใสในพระไตรวิฎกก็ต้องปฏิบัติตามพระไตรปิฎกเป็นว่าหลักสูต่ต้องมีว่าหนึ่งให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายไว้เสมอแต่ความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่ตายคนส่วนใหญ่ไม่แต่อ,อาตมาเองก็เหมือนกันในการก่อนที่ยังไม่แก่ ก็เลยไม่เคยคิดว่าตัวจะแก่ไม่เคยคิดว่าตัวจะตาย <c oughs> เวลานี้แก่มากแล้ว <c oughs> ก็เลยลืมความตายไม่ได้ทานี้เพราะอะไรก็ความตายมันเดินใกล้เข้ามาทุกทีมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายแน่แต่ก็ไม่ลืมนึกว่ามันอาจจะตายวันนี้ก็เสมอ ขวัญดาญาโยมพุทธบริษัทคิดตามนี้ก็แล้วกันตามที่พระพุทธเจ้าตรัสอนจะได้เม่ไปเกิดในอะบายภูมิมินรกเป็นต้นโดยการในสองมีความยึดมั่นในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจโดยการในสามรักษัสชิ้นห้าให้มั่โคง ไม่ละเมิดสินห้าตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะตายบาปกรรมทั้งหลายที่ทำมาแล้วทั้งหมดสมเด็จพระบรมสุคตทรงตัดว่าคนที่มีกำลังใจยอย่างนี้จะไม่ไปอบายภูมิแน่นอนเขาบรนดาลตระพุทธศาสนพนิกชนชนุ้ปนสาววขคงองค์สมเด็จปะิินวรโปรดปฏิบัติตามนี้จะได้พ้นนรกกัน แต่ความจริงเรื่องการพ้นนรกไม่เกิดเป็นนายบายภูมิแน่นอนนี่นก็ต้องคิดเหมือนกันบางทีคนที่มีกำลังใจถึงขั้นนี้แล้วก็ย่องแอบ,บไปใบภูมินิดหนึ่งแต่ไปไม่นานอย่างมากก็ไปแค่เจ็ดวันแต่แอบ,บอยู่ไม่ให้คนอื่นเห็นเสียงก็ไม่คนอื่นได้ยิน รูปร่างก็ไม่คนอื่นเห็นเพราะตัวเล็กๆม,มากแอบอยู่นิดๆทั้งนี้ก็เพราะอะไรเพราะม,มีจิตคล่องอยู่ในทรัพย์สมบัตินี่คความจริงบรรดาแรรพุทธบริษัทการที่จะเกิดในแดกของใบภูมนียมันไม่จําเป็นต้องขาดชินห้าเสมอไปรืว่าไม่จําเป็นต้องรามาสพระไตรสนาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเสมอไป แม้แต่อารมณ์ชั่วโมมมองนิดเดียวบางทีก็ไปถึงกับชั่วอย่างโกตุฮริกะในตอนที่ห้าอันนี้เป็นตอนที่หกธรรนดาญ,ญา่าโยมพุทธบริษัทเกือบจะลืมบอกไปว่าเป็นตอนที่หกในเรื่องโกตุฮฮริกะตอนที่ห้าในความจริงก็มันนึกแท่งชักกระดูกใครทั้งหมด อารมณ์ใจดีคิดว่าสุนัขหรือหมาตัวน,นี้มันดีกว่าเราเกิดเป็นหมาแท้ๆได้กินข้าวมาทุกป่ายาิจิตไปคล่องอยู่ในสุนัขตัวนั้นแต่สำหรับตอนนี้หกนี่ไม่ว่าถึงคราวัดแล้วลองมาซ้อนกำลังใจพระเนนเราดูบ้างว่าพระเนนเราที่มีกำลังใจดี มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ปฏิบัติในพระธรรมวินัยดีมากสามารถสามารถสงอารมณ์ในสังโยชนสามไดกายนี้ได้คำว่ <c oughs> าสองอารมณ์ในสังโยชน์ก็หมายความสามารถหักห้างกำลังใจไม่คิดไปตามสังโยชนสามรดการ คัดค้านสัชน์สัชน์คิดว่าไม่ควรคิดว่าจะตายแต่เราก็พระก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายเชื่อมั่นในความตายและพยายามทําความดียอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมแะพตาอริยสงฆ์แล้วก็มีธรรมวินัยมีวินัยเขาเคร่งคัดมีสิ่งมีธรรมะก็ดีแต่ได้ว่าจิตไปคล้องอยู่ในทรัพย์สินส่วนใดส่วนหนึ่งเข้า ความจริงกายคล้องแบบนั้นไม่ถึงก็เป็นอวบัดเป็นทรัพย์สมบัติของตนเองแล้วก็ยังอยู่ในขอบเขตก็มาทำามไนไนตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ตัวเล็กๆมันเป็นไปได้หากว่าบรรดาพระของเราเกิดเป็นคนปากเสียใจเสียมีจะมีร่างมีกายเสียสติสมัมปชัญญะไม่สมบูรณ์แบบ ไมร่มอิจฉาทิสยายคนอื่นไม่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์จิตมุ่งตรงสู่ด้านของความเลวท่านพวกนี้ไม่เกิดเป็นสติฉายก่อนต้องไปเกิดในเ,เวจีมหานรกก่อนอย่างพระเทวทัพเป็นต้นตอนนี้ก็มาขอคุยกับบรรดาธรรมพุทธศาสนิกชนเนพื่งพระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าในสมัยของพระองค์เองมีความจริงอยู่กับพระพุทธเจ้าแท้ๆเนี่ยเมื่อคนที่อยู่กับพระพุทธเจ้าพระที่บวชกับพระพุทธเจ้าย่นนึกว่าดีทุกองแต่ว่าท่านองค์นี้ท่านดีแต่เสียท่าเขานิดที่เลวจัดๆอย่างเช่นเทวทัตเตโกคาริกาเป็นต้นอันนี้เลวมากอย่าลืมว่าในสมนักใดแต่สมัยปัจจุบันก็ตาม คนหน้าสำนักเป็นคนดีแสนดีก็จงยนึกว่าคนในสำนักนั้นดีทุกคนดีตามไปด้วยดีไม่ดีก็สวยแสนสวยเลวแสนเลวแต่สายพึ่งบนบาร,รมีของท่านที่เป็นัวหน้ากินอิ่มนอนหลับมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เลยลืมตัวลืมกายลืมตน ไม่ทําตนได้ของความดีลงอบายภูมิไม่น้อยเลยเวลาปัจจุบันนี้ก็มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครูบาอาจารย์ทําตัวดีมากแต่ว่าลูกน้องใกล้ชิดกลายเป็นคนโลภโมโทสันเวลานี้ท่านป่วยหนักเวลาที่พูดนี่นะก็สงสัยไม่กันสงสัยไม่กันว่าน่ากลัวถ้าจะเปิดลิฟต คงไม่ใย็สูงลิบคงต่ำลิบอย่าพูดถึงท่านเลยมาพูดถึงพระองค์นี้ดีกว่าองค์นี้ถ้าไม่ได้เร็วอย่างนั้นเรื่องกองทังก็มีว่าพระองค์นี้ชื่อติดสะในสมัยองค์สมเ็จประสมมาสัมพพทธเจ้าเองท่านบวชอยู่ในสนักขององค์สมเด็จพระสง์สวัสดิโสภาคต่อมาวันหนึ่ง ท่านเห็นเพื่อนก็ห่มจีวรแพรสมัยนี้อาจจะเรียกจีวรแพรก็ได้นะเวลานั้นเียกก็ผ้าสาดกไอ้ผ้าสาดกจริงๆอตาตม,มาก็ไม่รู้จักจะบอกลักษณะก็เดาตามตำราท่านบอกไว้ก็เป็นการเดาจะทำได้นั่นบางทำนี่นี่บางเป็นต้นท่านต้องการผ้าสาดกเนื้อน้อย ใอ้คำว่าเนื้อน,น้อยกับผ้าบางๆเรื่องจริงๆมีว่าท่านมีจีวรอยู่ตัวหนึ่งนี่ผืนหนึ่งดูรู้สึกว่าจะเป็นผ้าเนื้อหยาบสักหน่อยท่านเอาไปให้พี่สาวเข้าใจว่าให้พี่สาวยอมพี่สาวทําความสะอาดอย่นี้เป็นต้นอาตมาก็จําบารีไม่ค่อยได้จําเนื้อความไม่ค่อยได้ชัด ว่าไปให้พี่สาวเย็บหรือยอมก็จําไม่ได้แน่รวมความเอาให้พี่สาวจัดการให้ก็แล้วกันแต่ไม่ได้หวังให้ทําใหม่เป็นน้ำพี่สาววิโนผ้าของน้องพระน้องชายในเนื้อหยาบมากก็ทุบเสื้อใหม่ทําเสื้อใหม่ทุกอย่างให้เป็นผ้าเนื้อละเอียดทอใหม่ทั้งหมดสรางจากได้มาทําให้ละเอียดดีแล้ว ก็ยอมเยม็บแล้วย้อมเสร็จผู้ง่ายๆก็เป็นผ้ามีราคาสูงเป็นผ้าแพรก็ได้สมัยนี้นะสมัยนี้เทียบกับแพรหรือปัน่นเสร็จแล้วก็ไปให้พระน้องชายเวลานั้นก็เป็นการพอดีบรรดาแต่พระธบริษัททั้งหลายพระน้องชายนี่ป่วยมาก รวยมากจะไม่สามารถจะครองยีวรน,นี้ได้เห็นผ้ายีวรที่พี่สาวนำไปให้ผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบแต่พี่สาวนำมาให้นี่เป็นผ้าเนื้อละเอียดมีเนื้อดีมากอาศัยกำลังใจที่สะอาดของท่านบรรดาท่ทนพุทธบริษัททางไปก็ดูจริยาคือกำลังใจของทของท่านด้วย ท่านมีกําลังใจสะอาดมากเขาบอกกับพี่สาวว่าผ้าผืนนี้อาตมารับไม่ได้พี่สาวถามว่าทําไมท่านก็บอกว่าผ้าอาตมาไปให้พี่ไว้มันเป็นผ้าเนื้อหยาบแต่ผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่มีเนื้อดีมากไม่ควกรการที่จะรับไวเพราะผิดประวิน,นัยผู้บาิสายไทยๆก็ผิดศีลเกรงว่าจะเป็นการขโมยหรือโกงผ้าของบุคคลอืน่น พิสารก็บอกว่าความจริงผ้าผืนนี้จะเป็นผ้าของท่านเมื่อท่านนำผ้าเนื้อหยาไปให้ฉันก็เลยทำทุบเสื้อใหม่สร้างเสื้อใหม่เอาได้ออกมากรอกระเสื่อใหม่ทำใหม่หมดเป็นได้ชิ้นเล็กๆเ,เ,เนื้อถึงได้บางสวยแบบนี้เมื่อพิสารบอกตามความเป็นจริงท่านก็นยอมรับเห็นว่าไม่ผิดเพื่ินไหน พี่สาวไปแล้วถ้าก็อยากจะอมจีวรเพื่นี้แต่มันอมไม่ไหวก็ป่วยจะลุกไปขึ้นจิตใจก็มีความรู้สึกไม่รักในจีวรแต่ไม่นานนักไม่ทันได้ออมจีวรท่านก็ถึงแก่ความตายก็ใสายที่จิตแทนที่นึกถึงคุณพระรัตนตรยัยด้วยความจริงวิน,นัยท่านไม่ขาดจะถือว่ามีโทษทำวิน,นัยไม่ได้เลย แต่ว่าจิตใจมันวุ่นวายเกินไปในเรื่องของผ้าอาสายที่มีจิตใจห่วงผ้ามากตายแล้วแทนนี่จะเกิดบังสวรรค์ชั้นเทวดาชั้นเทวโลกความจริงบุญบารมีของท่านถึงขั้นชั้นดุสิตชั้นนี้มีความสําคัญมากตามเท่าที่เกิดการรู้จักกันมาว่าเทวดาชั้นดุสิตนี่จะต้องเป็นเทวดา จะต้องเป็นคนที่มีบารมีตั้งแต่มีความดีตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปอาตมาคิดเอาเองนะคิดเอาเองได้เคยได้ยินใครท่านพูดท่านบอกว่าฉัน้นฤาิีนี่คนนี้จะเข้าได้ต้องหนึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีบารมีเข้มข้นแล้วสองพระพุทธบิดาคือวิดาของพระพุทธเจา้า สองพระพุทธมารดา <c oughs> แล้วก็สามพระอริยเจ้าตั้งแต่ปโสดาบันขึ้นไปจึงจะมีความสามารถเกิดในสวรรค์ชั้นดูสิทธิได้ฟังมาอย่างนี้ผิดหรืถูกก็ไม่ทราบก็รวมความว่าพระองค์นี้เนะี่ยมีบารมีที่จะสามารถเกิดในชั้นดุสิทธิได้ก็แล้วกันแต่ว่าการตายครั้งแรนของท่านเพราะจิตท,ท่านบวชประวัติถึงกี่วัน แทนที่จะเกิดเป็นเทวดากลับไปเกิดในกลีบของจีวรในกลีบของจีวรน,นี่บรรดาต่พุทธบริษัทถ้่าเกิดเป็นเลนไอเลน,นี่ตัวเล็กมากเรามองในสายตาเปล่าจนงตาธรรมายุตงเจ็ดสิบนี่ไม่เห็นแน่บางทีใส่เว้นตาแล้วอาจจะไม่เห็นว่าตัวมันเล็กมากเสียงของเลนร้องตะโกนกันานไหนหูพวกเราก็ไม่ได้ยินแน่ แต่ว่าท่านก็ยังเกิดเป็นย่องเอาไปเกิดเป็นเลนตี่ตามพระวินยัยบรรดาแต่พระธบริษัทนั้นหลายถ้าพระตายลงไปแล้วทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ถ้ามีคนที่รับทรัพย์มระดกได้เท่านั้นต้องไปากา่ยก,ก่อนตายรลวม,มอบให้ไปก่อนตายจะเป็นสมบัติของคนนั้นได้ ถ้าตายลงไปแล้วโดยไม่มอบให้ใครทรัพย์สมบัติทั้งหมดต้องตกเป็นของสงฆ์ข้อนีบน้บรรดาท่านพทธวัยคัทั้นหลายฟังแล้วก็โบรดจาไมด้วยว่าตมาเองเคยมีหน้าที่จัดทรัพย์สินของสงฆ์อยู่หลายครั้งที่พระที่ตายแล้วรายกฏว่ามีคนบางคนมาอ้างบอกว่าฉันเป็นบุตรเป็นลูกบุญธรรมบ้าง เป็นพี่บ้างเป็นน้องบ้างเป็นหลานบ้างเป็นคนนั้นบ้างเป็นคนนี้บ้างเราทรัพย์สมบัตสนนิส่วนนั้นส่วนนี้ท่านยกให้ฉันเป็นสมบ,บัติของฉันเคยมีมาแล้วในการก่อนฉะนั้นกรรมการจะทำยังไงก็ต้องประชุมสงให้สงลงมติว่าสงเห็นมีความสมควรยังไงก็ต้องปฏิบัติตามนั้นแล้วก็ได้แนะนำให้ท่านุธานศาส เพราะเรื่องนี้อย่อาตมามอบอาตมานะมอบไม่ได้เพราะมันผิดในยังไงยังไงไก็ไม่มอบให้แนะ่แต่ว่าถ้าจะเอาให้ได้ก็หยิบเอาไปเองก็แล้วกันอาตมาจะไม่โจ์ไปฟ้องท่านมาเป็นขโมยขโมยของสองแต่ว่าให้บอกว่าให้ยบอกไม่ได้นะแน่เพราะถ้าบอกว่าให้ก็ถือว่าขโมยของสองไปให้ชาวบ้าน เพราะการมอบหมายเส่่อมในการตามมินัยต้องทําอย่างนี้ต้องมอบให้กันก่อนให้ก่อนตายอธิบายฟังแล้วเราก็ไม่หวงแต่เนื้อแท้จริงๆในที่สุดท่านหลายแล้วนั้นก็ไม่ยอมรับออกไปบอกว่าถวายสงข้อนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่มีความสำคัญมากบรนดาเทพธบริษัท,ทการนำของสงไปเป็นทรัพย์ส่วนตัวนั้นต้องระวัง แม้เด่เศษกรเบื้องแต,แต,แต,แตแกๆเล็กๆชิ้นเดียวเน้นดอกไม้ดอกเล็กๆชิ้นเดียวใบไม้ที่ไร้ค่าจริงๆแล้วใบเดียวท่านนำไปโดยที่สงไม่ดอนุญาตก็ถือว่าเป็นการขโมยของสงผลที่จะพึงได้รับก็คือเอเวจีมานรกข้อนี้ใครจะเถียงไหม ท่านจะเถียงก็เถียงในเมื่อเทพไปอยู่ที่ท่านเถียงอตาตมาก็ไม่ได้ยินถ้าขืนได้ยินถ้าถธอได้ยินก็ไม่เถียงไม่ตอบท่านพอได้ขืนโต้อตอบกับท่านดีไม่ดีอตาตมจิจตใจาตมาเศร้าหมองอาการโต้อตอบกับพวกท่านที่ละเมิดพระธรรมวิน,นัยกำลังใจเกิดเศร้าหมองขึ้นมาอาจจะต้องไปอยู่ในนรกเสียก็เองก็ได้ไม่เอาแล้ว บอกให้กันฟังในเขาวรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนถ้าเป็นลูกเป็นหลานพระเป็นญาติของพระเป็นผู้ที่รับมาดกจากพระได้เมื่อพระตายแล้วบอกให้พระที่มีส่วนสำคัญของท่านมอบเสียก่อนตายถ้ายังไม่สามารถจะยกให้ไปได้ให้ทำวินัยกรรมแล้วก็มีคราวว่าจะมีพระเป็นพยาน ว่าของส่วนนี้เมื่อท่านตายไปแล้วเป็นสมบัติที่บุคคลนั้นจะเป็นได้คนนี้จะเป็นได้แต่ข้อน,นี้ก็ขอเตือนบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายพูดสำหรับญาโยงก่อนนะถ้าไม่ทําอย่างนั้นถ้าพระตายไปก่อนแล้วท่านนำอาไปบ้านของท่านอย่าลืมว่าโทษรักของสงเป็นของไม่เล็กเลย ความจริงเราได้มาเราก็ตายเราไม่ได้มาเราก็ตายทางที่ดีก็ควรจะตายแบบสุดประเภลดีกว่าไปอยู่ในแดนที่มีความสุขดีกว่าก็นำของสมไปอย่างน้อยถ้าลงอเวจีแน่นอนไม่มีทางพ้นแต่มาคิดว่าไม่เอาซะเลยดีกว่าอันนี้ของที่เยเพึงรับได้ก็ต้องดู ว่าของที่ท่านพระท่านให้เป็นทรัพย์สินมาจากอะไรเป็นทรัพย์สินดั้งเดิมจากคราวาสหรือว่าเขาถวายมาสมัยเป็นพระถ้าเป็นทรัพย์สินที่มียญาติโยมพุทธบริษัทที่มีศรัทธาถวายมาในระหว่างเป็นพระอย่ารับเลยบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าของที่เขาถวายมานั้น,นระหว่างเป็นพระแล้วจะถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของพระองค์นั้นได้ แต่ว่าทรัพย์สินนั้นหลายเหล่านั้นจะโอนให้ญาติไม่ได้แน่นอนนี่ก็เรียกว่าเงินหรือของสาทุคำว่าสาทุคือท่านก็ให้ให้ได้ๆีแล้วให้ได้เจตนาที่ท่านผู้รับเป็นพระหากว่าท่านนั้นหลายที่ไม่ใช่พระไปรับมรดกอย่างนี้อย่างไงไงก็ไม่พ้นการตกไม่พ้นการตนนกรตนรกปิงกันและเมิดทำลายศรัทธาก็บรรดาทานพุทธบริษัท ถึงพระพุทธเจา้าทรงปรับโทษหนักมากต่อไปนี้ก็ขอเลี้ยวถึงพระอีกสักหน่อยเรื่องนี้สั้นมากมันบาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกันหากว่าท่านจะวอาอะไรให้กระยาิโยมของท่านก็ต้องดูท่านนาที่ดินก็ดีบ้านก็ดีเงินทองก็ดีส่วนนั้นถ้ามันได้มาจากในสมัยที่เป็นขราวะา แต่ก็หมายความยังไม่หมดเป็นทรัพย์สมบัติที่เราหามัาได้เป็นส่วนตัวแล้วก็เวลาบวชแล้วก็ยังไม่ได้ใช้ได้ใช้ยังไม่หมดหรือว่าบางทีไปฝ่าธนาคานไว้ฝ่าธนาคายเงินมันก็งอกดอกเบีย้ยมันมีแต่ก็ต้องเป็นดอกเบีย้ยกองเงินส่วนนั้นทรัพย์สมบัติส่วนนี้ท่านสามารถจะโอนให้ญาติท่านใด ก็เปรั์สินส่วนตัวแต่ว่าเป็นทรัพย์ที่ท่านได้มา้วยจากการถวายขบันดา่ทนพุทธบริษัทสมัยที่เป็นพระแล้วไอ้อย่างนี้อย่าเข้าไปแตะต้องคิดว่าเป็นส่วนตดดเวโดยเฉพาะให้ถือว่าท่านผู้ถวายถวายพวกเราเป็นพระทรัพย์สมบัติส่วนนั้นเหมาะในการเป็นพระเท่านั้นที่ใช้แต่ท่านเขื่นโอนบบี่ขบรรดาญาโยมพวกของท่านไป ท่านเองจะต้องลงเอเวจีมานรกบ,บางท่านอาจจะขั้นอะไรก็เอเวจีอะไรก็เ,เวจีเวลานี้ก็เป็นของไม่ยากเราสามารถพิสูจน์กันได้ว่าพระที่ตายไปแล้วแล้วก็จับใจใช้สอยทรัพย์ประเพทนี้ไปไหนกันมียุบเลนในเ,เวจีมานรกตอนนี้ไปก็พูดถึงเรื่องพระติสาเพรเรื่องสัน้น แต่นำเรื่องอื่นามาะสานประสาทให้พอกับเวลาสำหรับพระติสระนั่นเมื่อท่านตายจากความเป็นคนอาศัยจิตใจที่รักอยู่วนความจริงศีลสมาธิของท่านดีต้องถือว่าดีมากจะถือว่าเป็นมรรสดาบ,บันได้แลอไม่ได้ก็ไม่ทราบเพราะพ้นจากความเป็นเลนแะล้วท่ไปเกิด็นเทวาดาชันดุสิต ก็รความก็ทั้งมีความระอายต่อบาปด้วยเอาผ้าจีวรหยาบไปให้ไปให้พี่สาวจัดการพี่สาวทำเป็นผ้าเนื้อละเอียดมาให้ท่านยังบอกว่ารับไม่ได้ผ้าผืนนี้ไม่ใช่ของท่านผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบคงจะให้พี่สาวเย็บตัดเป็นจีวรกันมั้งพี่สาวก็บอกว่าเป็นผ้าผืนเดิม ถ้าไปสระไปสไปล้างเสื้อใหม่คลอเสื้อใหม่เป็นผ้านเนื้อนิ่มเป็นได้เล็กๆทำให้ผ้าเป็นผ้านเนื้อละเอียดน่ารักท่านอยอมรับนี่จิตท่านสะอาดขน,นาดนี้ก็ลงความว่าถ้าผ้าติสาตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเลนเอาร่างกายเล็กๆเกป็นสิงอยู่ในกลีบของจีวรเมื่อพระสงฆ์ตายบอกัาแล้วว่าทรัพย์ทั้งหลายต้องเป็นของสงฆ์ อันดาพระท่านหลายก็ไปจัดการว่าทรัพย์สมบัติเขาว่าติสระเวลานี้มีอะไรบ้างก็หยิบต้นหยิบนี่หยิบนั่นตามที่มีอยู่คงมีไม่มากก็อยู่กับสมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าก็ไม่แน่นักนะเพราะว่ามาหาเศรษฐีท่าน,นหลายมีความเคารพอย่างพระอนนท์นี่มีผ้าสาดกเป็นพันพันผืน แต่พระอนุนท่านก็เป็นพระแท้ไปที่ไหนท่านก็แจกที่ไหนใครไม่มีท่านก็แจกเห็นพระอะไรไม่มีไม่ไม่มี้าหผมไม่้าหผมไม่ดีเก่าเกินไปท่านก็แจกท่านทำบุญก็ท่านด้วยไปไม่แปลกยานท่านพระติสานี้อาจจะมีเยวรนมากก็ได้พราว่าธรรมหาสถีบ้างญาติโยมทั้งหลายบ้างมาถวายกันอาจจะมีเยอะยังมีการตรวจคนทรัพย์สมบัติกันมา อยิบอย่างอื่นไม่มีเรื่องพอไปจับจีวรคือน,นั่งเข้าเลนติดสะร้องแต่โกนเสียงดังว่าไอ้โจรปล้นจีวรไอ้โจรปล้นจีวรแต่ก็เป็นการบังเอิญจริงๆพระที่ไปนั้นไม่มีพระหูทิพ์เลยฟังแบบสบายไม่รู้เรื่องไม่ได้ยินพระพุทธเจา้าอยู่ใน่กคันธีคนดียืนได้ยินเสียงเลนตะโกนแบบนั้นก็บอกพระอน,นุน ว่านันทาดูกาอนนรีบไปที่คุติธรรมสติษสเดนี้บอกพระทั้งหลายบอกว่าจีวรผืนนั้นให้วางไม่ก่อนอย่าแต่ต้องจากนี้ไปเจ็ดวันอย่าแตะเด็ดขาดวันที่แปดจึงแตะต้องได้กาอนนก็ไปบอกแปดท่านที่หลังกลับมาถามองค์สมเดปพระสงฆ์ท่านว่าเป็นเพราะอะไร พระเจ้าก,ก็สมทัดว่าก็เล่นติดสาอที่คุณก่อนที่เธอจะตายนะเธอห่วงยีวรผืนนี้เธอมีความรักในยีวรผืนนี้มากเพราะเนื้อมันดีมากดีกว่าทุกผืนที่เธอมีอยู่เธอตั้งใจจะคลองจะใช้ผ้าผืนนี้มีอยู่แต่ว่าโอกาสไม่มีเธอมาตายซะ่ก่อนก่อนจะตายจิตใจก็นึกถึงยีวอ เธอก็ต้องเกิดเป็นเลนเฝ้าอยู่วัอยู่เจ็ดวันเพราะเลนมีอายุแค่เจ็ดวันหลังจากนั้นวันที่แปดเลนตัวนี้ก็จะตายคือไม่ต้องใครทําให้ตายอยายุไขของเขาแค่นั้นเขามีอยายุไขแค่เจ็ดวันมันก็อยู่ยุงนี่ถ้าไม่มีใครค่าถ้าเธออยู่เต็มอายุเธอก็อยู่ได้แค่เจ็ดวันมันก็เลน ดิเจ็ดวันแล้วเล่นดูนั้นจะตายตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาเป็นเทวดาบนสวรรค์ขนดูสินี่ระบรรดาญาโยพุาจะริสัตทั้งหลายถึงแม้ว่าท่านนัหลายจะมีความรู้สึกนึกถึงความตายเป็นปกติแล้วก็ไม่ประมาทในชีวิตมีจิตเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆและก็มีศีลบริสุทธิ์บางท่านหรืหลายท่าน อาจจะคิดว่าถ้าเราตายเท่านี้ขอไปนิพพานจุดเดียวความจริงอารมณ์อย่างนี้ดีมากที่พระผู้มีพระาเจ,จา้าทรงตรัสว่าผู้คนประเภทนี้พ้นอบายภูมิแน่นอนถ้าจําเป็นยี่เกิดในมนุษย์อีกกี่ชาติก็ตามทีขึ้นชื่ออบายภูมิสีร่ราการไม่สามารถจะติต้องแต่ต้องทันใดอบายภูมิสี่คือนรกเปอสุรกายสติสัจฉัน แต่ก็จงอย่าลืมว่ากำลังใจของท่านต้องมีความมั่นคงจริงๆอย่าไปหลงไหลฝ่ายฝันก็สิ่งที่ไม่มีประโยชน์เกินไปอย่างพระติดสาเป็นต้นให้คิดถึงความจริงของคนว่าถ้าตายไปแล้วน่ะไม่มีโอกาสที่ครองทรัพย์สมบัติใดๆได้อีกทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยไปไว้ตายแล้วก็เลยก,กันถ้าจิตใจของท่านเป็นอย่างนี้นั่นอารมณ์จิตก็จะผ่องใส ดังการที่บรรดาเต็พุทธบริษัททัหลายจะทรงกําลังใจไว้สมาธิและปัญญาในส่วนดียาน,นุสติเป็นประจําใจจนเป็นฌานยังเป็นของดีมากซึ่งทั้งเด็กก็พูดมีพระภาคสอนละไว้เพื่อไม่หลงไปในบายภูมิต่อไปอับรรดาแต่พุทธบริษัททัหลายวันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายเวลาบอกเวลาบอกก็หมดเวลาแล้วประกาศแล้ว ไปลองกิ้งกิ้งไปไปของตั้งเวลาว่าหมดเวลาสาสินาทียังขอลาก่อนอความสุขสวัสิทิพิัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดา,ราพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี